สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่องชมพู่พากินเที่ยวนะจ๊ะอ๋อตอนนี้เราเปลี่ยนช่องแล้วนี่นะชมพู่ channel นะคะ หลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้เราจะมาทำราดหน้ากันค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเรามีคะน้าค่ะ แล้วก็เส้นใหญ่นะคะ และนี่หมูกระเทียมนะคะ แล้วก็จะเป็นผัก กะหล่ำ ดอกกะหล่ำนะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวโพดอ่อนค่ะ อันนี้คือส่วนผสมแป้งที่เราผสมไว้นะจ๊ะ นี่ โอเคจ้า เราไปทำกันเลยจ้า มาค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ก็ใส่หมูลงไปนะคะ ผัดให้หมูสุกนะคะ วันนี้เราทำเส้นใหญ่ราดหน้านะคะ เส้นใหญ่เราก็ผัด เอาเส้นไปผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็ผัดหมูค่ะ เส้นใหญ่ราดหน้าหมูนะคะ วันนี้เราทำนะ ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พอหมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ไปผัดด้วยกัน อีกทีหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว ขอความกรุณานิดนึงนะคะ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ นี่เลย หมูเราเริ่มสุกกระเทียมเราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ เครื่องต่างๆลงไปตอนนี้เลยนะคะ ผักนะคะ อันนี้คือคะน้านะคะ ก็ใส่คะน้าลงไปค่ะ แล้วก็ผัดอีกทีนึง ให้คะน้าสลดนะคะ โอ้ แล้วก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปนะคะ นี่เลย มีข้าวโพดอ่อนแล้วก็ดอกกระหล่ำนะคะ ก็ปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ซอสหอยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ซอสภูเขาทองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราก็ต้อง ปรุงทีหลังอยู่แล้วนะคะ นี่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ชอบน้ำเยอะๆก็ใส่น้ำเยอะๆนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน แล้วก็รอให้เดือดนะคะทีนี้ พอเขาเดือดเสร็จแล้วเราก็ถึงจะค่อยใส่แป้งนะคะ แป้งก็ตามความชอบเลยนะคะ ชอบเหนียวมากก็ใส่เยอะ เหนียวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ตามความชอบของเราเลย นี่ก็รอให้เดือดนะคะ น่าทานไหมคะทุกๆคน ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน นี่เลย นานๆมาทีแต่เรามานะจ๊ะ เขาก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ แป้งกันนะคะ เนี่ยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมของแป้งมีอะไรบ้างคะ
แป้งข้าวโพดกับแป้งมันนะครับ อย่างละเท่าๆกัน
แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ความเหนียวนะคะ อย่างที่บอกค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ชอบเหนียวเยอะก็ใส่เยอะค่ะ ถ้าเหนียวน้อยๆก็ใส่น้อยๆค่ะ แป้งนะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน น่ากินมากเลยค่ะ โอเคนะคะทุกๆท่าน ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ